Throw your hands up if you with it. Drop it.
สวัสดีครับ พบกับร้านฟ้าบีบีกันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ มีของเข้าใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ลูกน้องผมนะครับ ลูกน้องใหม่นะครับชื่อโทนี่โหลยครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเขาจะเอาปืนมาให้เรารีวิวนะครับน้อง
โทนี่ลอย เออเออเออ
เอาปืนมาให้พี่รีวิวเด้ของเข้าใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงไม่ใช่บีบีกันนี่ ปืนอะไรเนี่ย
ไอ้ยี่นี่ปืนเลยเนี่ย
ปืนฉีดน้ำ
โอ้ยไม่ใช่ดิไม่ นี่ครับ
โทนี่ลอย
โทนี่เลยครับเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักครับผม
โอเค
นี่ครับของเข้าใหม่ครับ ล่าสุดนะครับก็คือ เรามีโปรโมชั่นไปแล้วถูกไหม
อ่าฮะ
อ่าและดูดิและดูดิและดูดิเนี่ย
นี่แต่นี้แต่นี้มันเหมือนโปรโมชั่นมากเลยนะเว้ยเนี่ย
นี่นี่แม่งยิ่งกว่าโปรโมชั่นอีกที่ของเข้าใหม่ครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยครับ
โอเค ครับผม
เดี๋ยวเราพบกับนะครับ
ครับ
ที่ลูกค้านะครับเรียกร้องนะครับอยากเจอ
บุคคลในตำนาน
คนคนนี้มากเลยอยากเจอคนคนนี้มากครับพบกับพี่เต้ยครับพี่เต้ยมาแล้วครับ
อ๋อไอ้เชี่ยทำไมวะ
สวัสดีครับ ตังหล่นตังหล่น
แหม
มาแล้วครับผมนี่ครับ
โอ้โห
ตังหล่นตั้งบาทหนึ่ง
อ่า อ่าใครบอกพี่เต้ยเป็นโควิดไม่ใช่ยังอยู่ครับยังอยู่ดี
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้
ครับ
ครับ
เป็นครับโอ้โหครับ
อยู่ไม่ได้เป็นครับแค่ไปพักเฉยๆครับ
ครับผม ครับผม
กลัวนะ
ครับ
แม่งโลกแม่งโคตรเยอะเลย
ตามมา
โอเค อ่ะเรา
วันนี้มีอะไรมา
วันนี้ของเข้าใหม่พี่เต้ยดูดิ
แนะนำเพียบเลย จัดโปรเหรอ
โปรไปแล้วพี่โปรพี่เต้ยไม่อยู่ไงนี่เป็นของเข้า
โปรแล้ว
ของเข้าใหม่ครับ
ใหม่พี่ดูแล้วกันยิ่งกว่าโปรโมชั่นอีกผมบอกให้
อ๋อ ครับ
อ่ะของที่เข้าใหม่นะครับในในในวันเนี้ยวันนี้เลยนะครับก็มีลูกโม่เข้ามาก่อนเลย
ลูกโม่สี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้ว
อ่า อ่าโอเค
อ่าเงี้ย
แล้วก็สองนิ้วครึ่งอยู่ด้านนี้
อ่าบายบายแน
พวกสองนิ้ว่กับสองนิ้วครึ่งอยู่ด้านนี้
เป็นไง
อือฮึ
สองนิ้วครึ่งอ่ะสองนิ้วครึ่งเห็นไงสองนิ้วครึ่ง
สองนิ้วแล้วก็ครึ่ง
<laughs> ยังเหมือนเดิมเป็นไง
เออมุกยังเฉียบอยู่เลยอ๋อ
ยังเหมือนเดิมยังเฉียบยังเฉียบ เฮ้ยมาได้เหรอ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแล้วโถ
โอเค
อ่ะมา
เราไล่จากไหนดีอ่าเราจากนี้ดีกว่าอ่าโม่มา
โม่โม่มาโม่มาโม่มา
โม่เนี่ยครับตอนนี้เราไปสี่นิ้วก่อนเลยดีกว่านะ
อืม
ตอนนี้เป็นวินกันสี่นิ้วของงานไต้หวัน อ่าตอนนี้รู้จักกันดีนะครับวินกันเจ็ด
ศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์หนึ่งเลย
เจ็ดศูนย์หนึ่งเหรอ
อันนี้เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่นิ้วพี่เต้ย
อ๋อใช่
โอเคตอนนี้เปลี่ยนเป็นด้ามดำมาทั้งหมดแล้วนะครับแต่ก่อนเป็นว่าสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวนี้
ลายไม้ลายไม้
เป็นลายไม้แล้วพี่เต้ยนะเดี๋ยวนี้แม่งทำเป็นสีดำแล้วโอเค มาใหม่ครับมีสี่นิ้ว ตอนนี้ บอกราคาไปเลยดีกว่าเนาะลูกค้ามาจะได้นี่นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย อืมอืมอืม
นี่สี่นิ้ว
จะได้มาอ่าสี่นิ้ว โอเคได้เล่นได้เล่นครับ
โอเค
ลูกโม่สี่นิ้ว
อืม
พี่เต้ยตอนนี้รอบนี้มาถูกกว่าเดิมนะ ถูกกว่าเดิมนะรอบนี้เอาสี่นิ้วไปสามพันสาม
สามพันสาม
อ่าสี่นิ้วอย่างกล้องสี่นิ้วเจ็ด
สามพันสามร้อยบาท
ใช่
ศูนย์หนึ่ง
โอเค
นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นหกนิ้ว
ตัดมาเป็นหกนิ้ว
อ่าหกนิ้วโอเค
ยังจะเล่นอีกนะ
โอเค
อ่ะ
เยี่ยม
โอเค
เฉียบเฉียบ
เออต่อมา
โอเคตัวนี้นะครับหกนิ้วเอาไป เอ่อของเข้าใหม่เอาไปสามสี่อะ
สามสี่
สามพันสี่อ่าสามพันสี่
ต่างกันไม่กี่ร้อยเอง
ร้อยเดียวร้อย
โอเค
เออ
เดียวพอ
อ่ะถัดไป
เน้นเน้นขายเร็วพี่เตอร์
ต่อไปอันนี้
ช่วงนี้ช่วงโควิดแปดนิ้ว
กี่นิ้วครับ
แปดนิ้ว
นี่จะเล่นอีกเหรอพอเหอะ
ยังยังไม่จบ แปดนิ้วอันนี้แปดนิ้วนะครับตัวนี้ไปต่างกันร้อยเดียวอะเท่าไหร่วะสามพันห้าโอเค
เออ อืม สามพันห้าร้อยบาทโอเค
สามสามสามสี่สามห้าสามหกอ่ะ
อืม
อืมไม่มี
ไม่มี โอเคถัดมาเอาเอาโม่ให้จบเลยไหม
ไปโม่ไปไปโม่ไปไปโม่กัน
โม่ให้จบเลยโม่ให้จบเลยไหนๆมาโม่แล้วนี่ครับ ที่ลูกค้านะครับรอรอคอย
รอคอย
ลอยคอ
รอคอยด้วยอืม
ก็มีนะครับเจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งสีเงิน เจ็ดสามหนึ่งสีดำก็มานะแล้วพี่เต้ยเคยเห็นสีดำปะ ไม่ค่อยเห็นนะเออเนี่ยนั่งสีดำมา
ยัง ยังไม่ค่อยเห็น
อ่ะดำด้านหรือดำเงาครับพี่เต้ย
อันนี้ดำด้านใช่
ดำด้าน ดำด้าน <laughs> โอเคอันนี้สีเงินโอเค
สีเงินครับ
นี่เราเคยเห็นบ่อยละ
อือฮึ
ก็สีเงินกับสีดำนะครับเอาราคาไปเลยดีกว่านะ
ตัวขายดีอ่าโอเค
โอเค โอเคสามพันสอง
เท่ากันหมดเหรอ
สามพันสองร้อยบาทเท่ากันเลยเหรอ
เท่าหมดเลยดีกว่าเนาะจะได้จำราคาง่ายๆอ่ะตัวนี้สามพันสองสามพันสองแล้วก็นี่เจ็ดสามสาม
โอเค อืม เจ็ดสามสามเข้ามาใหม่แล้วอ่า
ต่างกันยังไง ลำกล้องมันสั้นกว่าไงนี่ลำกล้องมันสองนิ้วอันนี้มันสองสองจุดห้านิ้วอ่าโอเคสำหรับคนชอบแบบเล็กๆใช่ไหมพี่เต้ย
อืมสอง สองนิ้วครึ่งอืม
ใช่
สั้นๆนะโอเค โอเคอันนี้สีดำนะสามพันสองเท่ากัน
อืม
ตัวนี้
อันนี้เจ็ดศูนย์แปดยอดฮิต
เจ็ดศูนย์แปดยอดฮิต
นะ ขายดี
ขายดีที่สุดตัวนี้ที่เขานิยมที่สุดวัยรุ่นในหมู่วัยรุ่น
อืม โอเค อืม
โอเค
ถัดไป
ถัดไปเป็น
มากระลอบเลย
มากระล็อบไปเลย
อืม
มากระล็อบตัวนี้ blowback นะ
อ่าโอเคตัวนี้โบแบ็กได้
อ่าเป็นระบบ ซี โอ ทู โหแม็กมันเปิดยากชิบหายเลย
แก๊สหลอดแก๊สหลอด
อ่าโอเคครับ
แก๊สหลอดโอเค นี่ blowback ยิงแรงนะตัวนี้โคตรแรงเลย
อืมอืม
ซีโอ ทู นี่มาเพิ่มมาเพิ่มวันนี้นะครับ
แล้วมีอีกตัวนึงเนี่ยพี่เต้ยก็ชอบมาก
มากระล็อบตัวนี้ สามพันหกร้อยบาท
สามพันหกร้อยบาท
สามพันหกร้อยบาทครับตอนนี้ blowback นะครับ
อืมฮึ
และตัวนี้พี่เต้ยโคตรชอบเลยให้เขา present เลยนี่
อันนี้ถีบ
อ่ะ
สุดยอด
ถีบหนักเลยตัวนี้
พี่ผม
โบแบ็กโบแบ็กถีบหนักถีบตากล้องก่อนแล้วถีบตากล้องก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ปะโถ กูยืนถ่ายกูดีๆนี่
ไอ้ถีบหนักใช้แก๊สหลอดเหมือนกัน ซี โอทู
อ่าโอเค
อ่า blowback
ของค่าย เค ดับเบิลยู ซี
อ่า
อ่าเป็นทรง ซี แซด มาพร้อมราง
อืม
นี่หอมลาง
กล้องอะไรได้ แล้วก็มีหัวคอมต่อมาให้
อืม
อ๋อยิง blowback แรงมากตัวนี้
อ่าเราขึ้นรางให้ลูกค้าด้วยนะครับ
ขึ้นลำก็เตรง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 
คือ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
ยังยังจะเล่นอยู่
นอนเยอะนอนเยอะวันนี้นอนเยอะนอนเต็ม
ยังเล่นอยู่เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตื่นดูหัวยังกระเซิงเลยครับ
อิ่ม โอเคครับ
โอเค
ตัวนี้ก็โปรโมชั่นไป สี่พันสองร้อย นะครับโอ้ถูกนะ สี่พันสองร้อยรอบนี้อ่า
สี่พันสองร้อยบาท
ถูกลงเยอะเลย
ซีทู อ่า สี่พันสองร้อย
อืม
นะ
โอเคครับไป
อ่ามาเป็นก๊อกมั้งดีกว่ามาก๊อกมั้งดีกว่า
สี่ต้นต้น
ก๊อกก๊อก ก๊อกก่อนดีกว่าเพราะก๊อกเนี่ย คือเราโปรโมชั่นไปแล้วโปรโมชั่นไปแล้วใช่ไหมอันนี้คือมามาเติมมาเติมพวกก๊อก
อืม
Gen สามเข้ามาเติมเยอะอยู่อ่าไล่มา
อืม มา
ไล่มาอันนี้ก๊อกสิบเก้า Gen ห้า สีดำ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วครับอืม
มันมันหมดไปไงอันนี้เพิ่งเข้ามาเติม ก๊อกเจอเก้า Gen ห้าสีดำ อ่ะงานไม่ต้องพูดถึงแล้วเรื่องนี้ก็เดี๋ยวไปดูในรีวิวเก่าได้นะครับเป็นก๊อกสิบเก้า Gen ห้าสีดำ
อืม
น้ำสั้นนะไม่ใช่ตัว X นะ
อืม อืม
วันนี้โปรโมชั่น สามพันสองร้อย
สามพันสองร้อยบาท
อ่ะเดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
โอเค อ่าถัดไป
แล้วก็สิบเก้า Gen สาม
สิบเก้าเจนสาม
นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ Gen สามก็จะต่าง Gen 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 ห้าก็เรื่องอ่า มีร่องนิ้วไม่เกียร์สไลด์สองฝั่งอะไรเงี้ยครับตัวไม่แพงตัวนี้โปรโมชั่นอยู่สองพันเก้า
อืม อืม
สองพันเก้า นะนี่คือเป็นตัวเริ่มต้นของ
อืม
ดับเบิลยู อี นะตอนนี้เลย
อืม
โอเคถัดมาข้างล่างเลยป่ะมาข้างล่าง ก๊อกอะไร สิบเก้าเอ็กซ์
ก็สิบเก้าเอ็ก
สีทราย
อืม
ที่เคยหมดไปเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาเติมแล้วตัวนี้ก็ สามพันสองร้อย
สามพันสองร้อยบาท
สามพันสองร้อยอ่ะโอเค อ่ะ
โอเค
เอามาเติมแล้วเข้ามาเติมนี่นี่ อี ดับเบิลยู อี นะไม่ใช่ อี เอ็น ซี สองพันสามไม่ใช่นะคนละตัวนะ
<laughs> เออเออ
โอเคอันนี้ก๊อกสิบเจ็ด Gen ห้าสีดำ
อืม
อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเติมนะครับก็ของหมดไปก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วตัวนี้ก็สามพันสองร้อย
อืม อืม อืม
เหมือนกันนะไปเร็วนิดนึง
โอเคสามพันสองร้อยบาทโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เต้ยลองยิงนิดนึงวันนี้เขาห่างไม้ห่างมือไปนานนะฮะลองยิงให้หน่อยนี่ก๊อกสิบเจ็ด
ได้ได้ได้เออน่าจะดี เคาะสนิมหน่อย
Gen สาม
โอเคก็สิบเจ็ดสาม
อันนี้ก็มาเติมแล้วราคาถูกที่สุดสองไต้หวันก็สองพันเก้า
เท่าไหร่ครับ อ่าสองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้า สองพันเก้าแล้วก็ตัวนี้ก๊อกสิบแปดแต่ Gen สามบอกก่อนว่าหมดแล้วนะ
ครับผม อ่า
ที่โปรโมชั่นไปอ่ะหมดแล้วนะ
อืมอ่ะจริงไหม
อ่าตอนนี้เหลือ Gen สี่แล้วนะเหลือ Gen สี่แล้วครับ
อ่าโอเคโอเค
Gen สี่ก็ตัวนี้อยู่ ตัวนี้ Gen สี่ให้ไปเดี๋ยวก่อนดูโพยก่อนสามพันสอง
สามพันสองร้อยบาท
ก็สามพันสองนะโอเคนะอ่า
โอเค ครับผมถัดไป
ถัดมาตัวนี้ก็ยี่สิบเจ็ด Gen สี่
อืม
ไม่มีในโปรโมชั่นนะเพิ่งเข้ามาเติม
อืม อืม
เห็นไหมเห็นไหมโอเคก็ตัวนี้ก็ให้ไป
เห็นเห็น
สามพันสามพันหนึ่ง
สามพันหนึ่งร้อยบาทครับโอเค
สามพันหนึ่งสามพันหนึ่งครับผมถัดมาก็ก๊อกยี่สิบหก Gen สาม
อืม
ของอยู่ Gen สามตัวนี้ถ้า Gen สามเอาไปสามพันไปเลย
สามพันบาท
สามพันบาท
ครับผม
ทวนทวน
ครับ
เจ็บไหม
หึ
บาทเหรอ
สามพันบาทเจ็บไหม
ต้องทำแผลแล้วพี่โธ่แหมจังหวะมาพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กู
ตกใจเลยเฮียอะไรเจ็บไหม เฮียกูก็งงก็อะไรเจ็บไหมอ่าถัดมาเป็นก๊อกที่หก ยี่หก Gen สี่ Gen สี่ตัวนี้ Gen สี่ตัวนี้เท่ากับก๊อกสิบแปดแหละ
อืม อืม
ก็สามพันสองอ่ะไปเร็วนิดนึง
สามพันสองร้อยบาท
ครับผม
ตัดมา
Sig Sauer ก่อนหน้านี้พี่เต้ยมันไม่มีรางเว้ยพี่เต้ยตอนนี้แม่งมีตัวมีรางแล้ว
สองสองหก
เออแต่แต่ก่อนไม่มีรางใช่ไหมพี่ตอนนี้มันมีตัวมีรางแต่มาแค่สามตัวนะมีแค่สามตัว
อืม
มีไม่เยอะ
เข้ามาเติมสามตัวใครใครต้องการรีบมาเอาครับ
มีไม่เยอะ ครับผม
ตอนนี้สามพันห้าร้อยบาท
สามพันห้าร้อยบาทโอเค
อ่าราคาน่าคบหา
อืม
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้หายไปนานมาก
โอ้โห
โคหนึ่งเก้าหนึ่ง ดับเบิลยู อี เข้ามาเติมแล้วนะครับบอกเลยเป็นตัวที่ถูกที่สุดของไต้หวันแล้วกัน ดับเบิลยูอี
อืม
ก็ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้
สองพันเก้าร้อยบาท
เข้ามาเติมแล้วนะครับงานไต้หวันดีๆนะครับ
ครับผมครับมา
ถัดมาเป็นรุ่นใหม่ดีกว่า
รุ่นใหม่
นี่นี่นี่มาพักก่อนไหมกล้อง
ไม่พักครับไปได้อยู่อ่าอ่าไปได้อยู่
โอเคไปยาวเลยนะ ไปยาวนะพี่เต้นะพี่เต้
มีสองสี
มีสองสีครับ
นี่ ทรงคล้ายๆอะไรนะพี่ต้อม
คล้ายๆ เอ เอ พี ศูนย์หนึ่งอ่านี่ auto ได้ด้วยนะพี่เต้
อ่าใช่ใช่ที่ว่าที่ว่าดึงขึ้นลำตรงข้างหลังได้
อืม
อ่าตอนนี้ auto ได้เหมือนกันเหมือน
ใช่ออโต้
เอเอ พี ศูนย์หนึ่งเลยพี่เต้แต่เป็นโลหะ
ออโต้ก็ปรับปรับข้างหลังใช่ไหมอ่าดีด้านนี้ใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
การปรับด้านหลัง
อืม อืม
อ่าเนี่ยครับอันนี้มันมีสองสีมาพี่เต้
ลำกล้องเป็นโลหะเป็นโลหะ
อ่าเป็นโลหะ
ใช่
อ่าเนี่ยเป็นโลหะนะมีสองสีเข้ามาใหม่
สองสีศูนย์ในไซส์
ในไส้หรือในไส้
ในไซส์
ในไซโอเค ชัดเจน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 
ชัดเจนเนี่ยชัดเจนซ้อมมาซ้อมมา
ไก่เดือยแดงนี่
อืม
นะ
จริงๆอ่ะมันมีทั้งหมด
โอเค
มันมีสีสีนี่ด้วยนะสีฟ้า
หึ
จริงมีสีฟ้าสี
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนนี่นะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้มันมีสีฟ้า
นี่ไงบลูไงบลู
อ่า
มีสีฟ้าสีอะไรวะเนี่ยสีทอง
โก
สีทอง
สีสีชมพ
สี
อู่า
สีดำสีเงินเห็นป่ะ
อ๋อพับเพิล
เฮ้ยจริงจริง
พับเพิลนี่มันสีออกม่วงๆอืม
ดับเบิลยูอี Galaxy นะครับตอนนี้ได้มาอย่างละสองตัวนะครับบอกเลยตัวนี้สีดำโปรโมชั่นไป
อืม
สี่พันหนึ่ง
สีดำสี่พันหนึ่ง
สี่พันหนึ่ง สีเงิน สี่พันสอง
โอเค สีเงินสี่พันสองร้อยบาท
ลำกล้องเป็นโลหะนะบอกก่อน auto ได้นะครับ ของดับเบิลยู
อืม
อี ไต้หวันนะครับ
โอเคถัดมา
ถัดมาตัวสุดท้ายท้ายสุดหรือยังวะแล้วดิ
นี่ไงนี่ไง
โอเค
สองตัวสุดท้าย
บาเลต้าไง
ไอ้โหลยโหลยมานะอ่าตอนนี้แนะนำตัวนี้หน่อยตอนนี้รุ่นอะไรรุ่นอะไรยิงทุกวันนะรุ่นอะไรอ่ะ
ตัวนี้เหรอครับเอ่อ
เอ่อ
รุ่นอะไรอ่ะมึงอย่านึกนานดิ มึงอย่านึกนานดิ
<laughs>
นึกนึกนานนึกอ่านดิเดี๋ยวรุ่นอะไร
เอ็ม
อะไร
ห้าครับตัวนี้
เอ็มอะไรนะ
เอ็ม เอส เนี่ย
เอ็มอะไรเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆใจเย็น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 
เอ็มอะไรเอ็มอะไร อ่ะกูให้
เอ็ม เก้าไอ้
อ่า
อ่ะอีกเก้าอ่ะถูกต้องถูกต้องโอเค
อ่าเอ็มเก้า
เก้าครับ
เอ็มเก้านี่เขาอ่านอะไร เอ็มเก้าอะไร เออะไร
เอ็ม เก้า เอ หนึ่งครับ
อ่าโอเคโอเคแบรนด์อะไรแบรนด์อะไร
อ่าโอเค
แบ อี
E อะไร
W E W E
ดับเบิลยู อีเออเอ
อ่า
ออ่ะถือให้ลูกค้าดูหน่อย
อ่าอ่าโชว์
อ่า
อ่าอ่า
โชว์โชว์โชว์งานโชว์งาน อืม
อ่าอันนี้อ่าโอเคโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แล้วแล้วมันชอบมากเลยนะมันชอบจับตัวนี้เลยนะ
อ่าอ่า โอเคอันนี้เดี๋ยวเราให้สอนลูกค้า ที่ที่เคยสอนไปอ่ะสอนลูกค้าเติมแก๊สใส่ลูกอ่ายังไงอ่ะลองสอน
อ่า
อ่าทำ
หน่อยอ่ะ
อ่า
ไงทำไงทำไงอ่า
อ่าลองดูลองพูดให้ได้ยินด้วยนะอ่าพูดได้ยินนะฉีดซิลิโคนด้วยนะรู้เปล่า
คือ
วิธีเติมแก๊สนะครับ
อ่าเร็ว อ่า
ครับผม
ต้องตั้งอ่าความแก๊สลงให้ตรงอย่างนี้นะ
ครับผม
ครับผมครับผม
อ่าแล้วก็
ครับผม
ครับผมรอดูอยู่ครับ
นับในใจประมาณแปดวินะครับ
ครับผม
ครับผม
ตัวนี้
ต้องนับได้ใจนับนับนอกใจได้ไหม
อ่าได้ครับได้ครับพี่ตัวนี้แล้วก็ใส่ลูกเข้าไปนะตัวนี้
ครับผม
ใช่
อ่า
มึงถอดแว่นก่อนก็ได้นะถ้ามึงมองไม่เห็นนะ
เห็นพี่พี่เห็นอยู่
โอ้โห จะเท่เกินหน้าเกินตาพี่หนุ่มเลย
ตัวนี้มันใส่ได้สองทางนะครับนี่
ครับครับอ่า
ลงมานี่
ข้างบนก็ใส่ได้เนาะอ่า
ข้างบนใส่ได้ครับข้างล่างก็ใส่ได้เหมือนกันครับ
แล้วข้างล่างอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมึงใส่ให้ตรงเลยดิลูกไม่เข้าอ่ะ
ทางไหนได้ เข้าพี่เข้าอ่า
อ่า อ่าโอเค
โอเคเนาะ
อ่าอ่า
โอเคอ่า
ทีนี้ก็ใส่แม็กเข้าไป
อ่า
ครับผม
โอเค
อ่า
อ่าแล้วก็ยิงยิงใครครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยวพี่หนุ่มให้อยู่ตรงนี้อ่ะพี่หนุ่ม
เฮ้ย
อ่าพี่โต้
ไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
พี่เต้ย
ไม่ได้
ใจเย็น
ไอ้เป้าปิดอยู่
ใจเย็นใจเย็น
เป้าปิดอยู่อ่ะโอเคโอเค
ใจเย็น
แล้วก็ขึ้นลำนะครับทีนี้ก็
ขึ้นลำ
ขึ้นลำลำด้วยเด็กขึ้นลำเออ
อ่านี่ทีนะ
นี่เป็นไงโอ้โห
auto ได้รุ่นนี้ auto ได้
อ่า ออโต้ได้นะครับ
อ่า
ต่อไปครึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่า
ทำไมต้องอ้าด้วยอ่ะ โอเคโอเค
ตายตายตาย
นี่ครับอ่าแล้วทำไงต่อ
อ่าในนี้ก็
อ่าโอเค
กดแม็กออก
เล่นเสร็จ แม็กออกครับ
แล้วก็
เคลียร์สไลด์
เคลียร์สไลด์
มึงจะนึกทำไม
แล้วก็ ถ้าไม่ใช้งานแล้วก็ปล่อยแก๊สทิ้งนะครับตัวนี้นี่อย่างนี้นะครับ
ไหนไหนไหนวาล์วแก๊สวาล์วแก๊สอ๋อมีวาล์วแก๊สอยู่โอเค
อ่าโอเคแล้วทำไงต่อ จบแล้วล่ะผมว่าพอแล้ว
ลงแล้วพี่
เต้นไงไง
สุดยอด
ปรบมือให้น้องหน่อยปรบมือให้น้องใหม่หน่อยโอ
ได้ได้ได้ เยี่ยม้เยี่ยมเยี่ยมนี่ปั้นมากับมือเนี่ยปั้นมากับมือเนี่ยโอเคราคาดีกว่า
โอ้โห เออเออคนดูแม่ง
เมื่อกี้ เมื่อกี้เอาฮาเมื่อกี้เอาฮา
คนดูแม่งรอแล้วเนี่ย
อ่าโปรโมชั่นนะครับมันจะมีสีดำกับสีเงินเนาะสีดำให้ไปสามพันเจ็ด
สีดำสามพันเจ็ดครับ
อ่าสีดำสามพันเจ็ดแล้วก็สีเงินสามพันสามพันเก้า
สามพันเก้า
อ่าวิธีเล่นก็ตามน้องสอนเมื่อกี้เลย
สองร้อย
อ่า
อ่าฟังเข้าใจไม่เข้าใจกันแล้วแต่
ครับผม
สองร้อยครับ
ไม่เข้าใจก็ทักมาถามต้อมนะครับผม
อ่าโอเคครับผม
ตามพี่เต้ยได้เลยครับ
อ่า
ไปเลยมาเลยมา
ไปไปยืนสามคนไปยืนสามคนปิดคลิป
ให้ปิดคลิปให้ปิดคลิปให้ปิดคลิป
หยุดก่อนครับผมก็ใครสนใจนะครับอ่าของเข้าใหม่นะครับในล็อตนี้นะมาไม่เยอะนะพี่เต้ย
ใช่ครับ
โอเคก็ใครสนใจก็รีบมาที่ร้านฟ้าบีบีกันนะครับห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
ชั้นสอง
ชั้นสองนะครับห้อง บี สองสี่แปด
สีฟ้า
นะร้านสีฟ้า
ครับผม
มีทำไมเนี่ยผมถามเอง มีทำไมเนี่ย
ยืนยืนให้เท่ก็พอแล้วปะโถ
อ่ายืนยืนเท่ๆได้ยืนเท่
เออ เออยืนให้เท่
จูนก่อนจูนก่อน มึงพูดได้นะมึงพูดได้ไม่มีใครว่ามึงบ้าพูดได้ไม่มีใครว่ามึงบ้าพูดได้
อ่าอ่า
ได้เลยครับพี่
อ่าโอเค
เออโอเคเอามาฝากร้าน
อ่าครับ ฮะ
ฝากร้านยัง
ฝากร้าน
ฝากร้านอ่าฝากนะครับพี่มาดูดิอ่ะผมเออผมผม
อ่าพี่มาดูดิพี่เข้ามาดู
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่มาดู ฝากร้านถ้ากูไปข้างนอกก็ได้หรอก
โอ้ยเอาสักที
ก็ร้านฝาพี่ก็บอกไปแล้วดิหลักร้านไปแล้วไม่ใช่เหรอเออเดี๋ยว Facebook Facebook F A H B B กัน
อืม
ใช่
เออสอบถามข้อมูลในนั้นได้เลยนะครับสอบถามได้เลยแล้วก็ช่อง
แล้วอะไรอีก
YouTube ของเราช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ ไม่รู้
ขืนยังเนี่ย
ขายเหล้าหน่อยได้เยอะขายเหล้ากันหน่อย ช่องฟ้าบีบีกันทอยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe นะครับ
ครับ
ครับผม
อ่าพี่เต้ยแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาไม่
อืม
หายดีแล้วพี่เต้ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับอ่า
เป็นไรหรอกจริงไม่เป็นไรหรอกอู้งานเรื่องเรื่องอะ
อืม
ไปพักเฉยๆพัก
พักนะพักสมองพักอะไรนะ
โควิดมันแรง
แรงนะแรงวะ
อันตราย
แถวนี้หมดเลยนะแต่แต่ไม่เป็นนะเราเราไม่เป็นนะบอกก่อนไม่เป็น
กลัวติดอืม ไม่เป็นครับ
โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้าของเราด้วยครับก็
ติดต่อช่องทางไหนครับ
ก็ไลน์ไงไลน์ add ไลน์ add
โอเค
อ่าไลน์ add ครับฟ้าบีบีกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับใครรีบใครสนใจรีบมาเลยนะบอกก่อนรีบมานะของ
ของเข้าใหม่ครับของเข้าใหม่ครับ
ของมีน้อยนะครับ
อืม
รีบเข้ามาเดี๋ยวหมด
ครับ อ๋อของเข้าใหม่
เฮ้ยมึงไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
อ๋อ อ่าแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาไม่
มึงชื่ออะไร
ผมชื่อโทนี่
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่ออะไร
พอยครับ
ฮะ
ผมชื่อโทนี่พอย
อะไรนะ
โทนี่พอย
โทนี่โหลยไอ้เหี้ย
เหรอเหรอ
เอามึงชื่อโหลยไม่ใช่เหรอ
เออพี่บอก
ชื่อโหลยชื่อโหลยบอกธรรมดา
อ่าชื่อโดยอ่ะผมชื่อโดยนะครับ
ชื่อโหลยครับอ่าฝากเนื้อ
อ๋อ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
ตัวด้วยนะครับ
อายุมือไหว้ด้วยอ่าขอบคุณครับครับ
ครับ โอเคครับครับสวัสดี
ไปแล้วครับ
ไปก่อนครับ
ครับ
Throw your
ครับผม
วันนี้ลา ไปก่อนครับ
hands up if you with it. Drop it.
ทำไมมันรู้สึกวุ่นวายวุ่นวายอย่างวะ
ช่องทางการสั่งซื้อของฟ้าบีบีกันนะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามาในแอป Lazada ได้นะครับ แล้วก็สามารถจะพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์คำว่าปืนบีบีกันก็ได้ อ่าเดี๋ยวจะขึ้นมานะครับจะมีเห็นไหมสังเกตโลโก้ฟ้าบีบีกันเป็นสีแดงๆมุมซ้ายนะครับ
อ่า
อ่ากดเข้าไปปั้งจะเจอเนี่ยเนี่ยฟ้าบีบีกันใช่ไหมเลื่อนมานะครับจะเจอร้านค้าเห็นไหมร้านฟ้าบีบีกันกดเข้าไปเลย ไปที่ร้านค้าปั๊บดูสินค้าทั้งหมดนี่เห็นไหม
อ่า
นี่ร้านเราก็มีอยู่ใน Lazada แล้วสามารถสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้มีของอยู่ประมาณร้อยกว่าชิ้น อ่าร้อยกว่าชิ้นแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในนี้ได้แล้วอีกหนึ่งช่องทาง
โอเคครับผม
อ่าร้านฟ้าบีบีกันเนี่ยให้ดูโลโก้ร้านอ้าวเทียบนา ระวัง
Throw your hands up if you with it.
นี่ฟ้าบีบีกัน
Drop it.